เครือข่ายสาธารณสุขอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้ใส่จุดแข็งของระบบบริการสุขภาพนะคะปฐมภูมิในการควบคุมและกับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้อย่างเข้มข้นเลยค่ะ
ครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะมีผลเฮ็ดให้ระบบบริการสุขภาพไทยปรับตัวครั้งใหญ่เลยค่ะเพื่อสร้างมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการรักษาโรคนะคะมีการปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายการจัดซื้อจัดจ้างการจัดหาวัคซีนยาแล้วก็เวชภัณฑ์ค่ะทางการแพทย์นะคะรวมถึงระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งในและก็นอกโรงพยาบาลค่ะซึ่งการปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็สิเฮ็ดให้โรงพยาบาลทุกระดับมีการปรับปรุงสถานที่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์มีระบบการคัดแยกผู้ป่วยทั่วไปนะคะออกจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็เปิดพื้นที่เพิ่มค่ะให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการหนักนะคะโดยเฉพาะมีการปรับเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นโรงพยาบาลสนามค่ะหรือว่าศูนย์กักตัวนะคะรวมไปถึงวางระบบการบริการทางการแพทย์นอกโรงพยาบาลในลักษณะ Home Isolation ค่ะเพื่อให้ผู้ป่วยค่ะสามารถพักรักษาตัวอยู่ที่เฮือนได้เนาะค่ะซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีเนาะนายกมลศรีล้อมค่ะสาธารณสุขอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกถึงปัจจัยสำคัญในความสำเร็จเทื่อนี้ นั่นก็คือระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิค่ะก็เกิดการความจากการร่วมมือนะคะเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่เข้าไปฟังเสียงของท่านสาธารณสุขอำเภอซำสูงค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าการจัดการโควิดของประเทศไทยตั้งแต่เราเราสามารถจัดการตั้งแต่ในระดับพื้นที่นะครับระดับนโยบายระดับพื้นที่ในพื้นที่ของเรามีการจัดการตั้งแต่การดำเนินงานเชิงรุกโดยการคัดกรองหรือค้นหาผู้ป่วยนะครับแล้วก็การนำผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลการจัดการที่มีสมัยก่อนที่มีการระบาดเรามีการจัดการที่โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้นจากบริบทของชุมชนภายใต้ความร่วมมือของท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลในการช่วยกันในการจัดการปัญหา
ปัจจุบันนะครับแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดครับในพื้นที่อำเภอซำสูงนี่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับโดยเฉพาะหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งหลายฝ่ายนี่คาดการณ์ว่าสิพ้อผู้ป่วยนี่หลายขึ้นครับแต่ว่าฮอดตอนนี้ก็ยังพ้อว่ายังบ่มีผู้ใดป่วยไล่ใหม่ครับจังใดก็ตามแต่ครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าให้บริการเชิงรุกกับกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนี่แหละครับและก็เรื่องเล่าของการฉีดเข็มที่สามที่สี่ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของผอ.โรงพยาบาลซำสูงครับ
ค่ะ
ก็
สำหรับเรื่องโควิดของเครือข่ายบริการสุขภาพซัมซุงนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับผมเนื่องจากว่าเรามีการทำงานแบบภาคีเครือข่ายคือการทำงานของโรงพยาบาลร่วมกับทีมชุมชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรพสต กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาลแล้วก็ โดยมีท่านนายอำเภอมาร่วมดำเนินการนะครับทำให้เราสามารถควบคุมอัตราการติดเชื้อของโควิด ได้อย่างชัดเจนนะครับผมล่าสุดนะครับเดือน พฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้ยอดการติดเชื้อลดลง มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เดือนมกราคมที่ผ่านมายังไม่มีการติดเชื้อเพิ่มเติมในพื้นที่ อำเภอซัมซุง
การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยนะครับบ่ได้มีเพียงเฉพาะผลเสียอย่างเดียวครับ หากมองกลับกันเนี่ยก็สิเห็นความดีแน่โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างมาตรฐานการป้องกันการควบคุมโรคโดยและการปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายการจัดหาวัคซีนยาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เนื่องจากสถานการณ์ในเทียนี้เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าระบบการบริหารจัดการของสาธารณสุขของคนไทยเนี่ยนะครับหรือว่าของประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่จะรองรับได้ทุกสถานการณ์ไปฟังเสียงของหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลซัมซุงครับ
ทาง ทางทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ จนถึงโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนเครือข่าย ก็ได้มีการจัดตั้งเป็น center ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นทำให้มีการกระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับพัฒนาพัฒนาได้เร็วขึ้นมากกว่าแต่เก่ามากขึ้นครับทุกวันนี้นะครับ ครับในในในการ support หรือหรือการ การตอบสนองเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ ก็ ในการบริหารคลังเนี่ยจะดีขึ้นมากกว่าแต่เก่านะครับแต่เก่านี้ก็
เอาเพิ่นก็เปิดให้บูตเข็มสี่ ห้า หกแล้วนะคะ
อืม
ไปป้องกันนะคะ